ครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง People Channel นะครับ อ่า ใครมีพัดลมแบบนี้มั้งครับ พัดลมเพดาน หมุนมาเลขหนึ่งนะครับ อ่า หมุนช้ามากเลยนะครับผมนะ อ่า ผิดปกตินะครับผมแบบนี้นะครับ ลองเบอร์สองนะครับ ลองเบอร์สอง อ่า เบอร์สองดีขึ้นมาหน่อยนึงครับ อ่า ผมจะบอกวิธีการแก้ปัญหานะครับ อ่า สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือต้องมีก็คือหัวแร้งนะครับ แล้วก็คีมตัด แล้วก็ไขควง แล้วก็ท่อหดนะครับ แล้วก็ C คาปาซิเตอร์ แล้วก็เทปพันสายไฟนะครับผมนะ อ่า C ตัวนี้เป็น C สามขั้วหรือว่าสามขานะครับ อ่า เราก็ถอด body ออกก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะถอด body นะครับ ผมลืมบอกไปนะครับ ต้อง อ่า เอาเบรกเกอร์ หรือว่าตัดไฟลงให้ปลอดภัยก่อนนะครับผม อ่า เราก็ขันน็อตออกจาก body เลยนะครับ อ่า เมื่อเอาขันน็อตออกแล้วก็ดึง body ออกนะครับ จะเห็นได้ว่า C ลักษณะเดียวกันครับ คือสามขั้วนะครับ นะ อ่า มีขั้วที่หนึ่ง ขั้วที่สอง อ่า ขั้วที่สามนะครับ นี่แหละครับผม ครับ ก็จะทำการขันน็อตออกก่อนนะครับ เพื่อจะทำการตัดสายไฟครับ อ่า เพื่อนๆเราตัดสายไฟอย่าลืมนะครับ ว่าเราต้องจำ อ่า เราตัดออกเส้นไหนแล้วก็ใส่เส้นนั้นนะครับผมนะ สามขั้วนะ อ่า เช็คดูก่อนนะครับ ที่สวิตช์ก็มีขั้วที่หนึ่ง อ่า ขั้วที่สอง แล้วก็ขั้วที่สามนะครับ เหมือนกันกับตัว C ที่เราจะเตรียมใส่นะครับผม อ่า จากนั้นเราก็เอา C ตัวที่ใหม่เตรียมใส่นะครับ เราจะบัดกรีก็ได้หรือว่าจะ อ่า พันเทปพันสายไฟก็ได้นะครับ แต่ผมเลือกทำการบัดกรีแบบนี้ แล้วก็ใส่ท่อหดแบบนี้นะครับผมนะ เพื่อความเรียบร้อยนะครับผมนะ เสร็จแล้วเราก็ประกอบเข้าไปเลยนะครับผมนะ อ่า ประกอบเข้าไปเลยนะครับผม อ่า เรียบร้อยแล้วครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ง่ายๆนะครับผม ใครๆก็ทำได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ประกอบเข้าไปเลยนะครับ ขันน็อตเข้าไปเลยนะครับผม อ่า เรียบร้อยแล้วครับ ใส่ลูกบิดเข้าไปแล้วครับ อ่า ทำการทดสอบกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงมั่งนะครับ หมุนมาเลขหนึ่งนะครับ บิดมาเลยครับ นะครับ อ่า พัดลมหมุนเร็วดีนะครับ แบบนี้โอเคเลย แบบนี้นะครับผม อ่า มาเลขสองนะครับ โอ้ยิ่งเร็วกว่าเดิมนะครับผม โอเคเลยครับ แบบนี้นะครับ โอเคเยี่ยมเลยครับ อ่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม อ่า ขอบคุณครับผม